ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อเพชรกราบไหว้ขอพรปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาณวัดพัฒนาธรรมารามตำบลพัฒนานิคมอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีวันที่ 10-16 ธันวาคม 2565 เลือกซื้อสินค้าทั่วไทยชมคอนเสิร์ตลูกทุ่งรำวงย้อนยุคลิเกดัง 10 ธันวาคมชมพันธุรัตน์คอมโบพบกับฝ้ายพรชนกลิเกคณะอดิเทพฟ้ารุ่ง 11 ธันวาคมชมโบซุปเปอร์วาเลนไทน์ฟิลกิติกรหน่อยสุทธิสาชมลิเกคณะบุญทรงธงชัย 12 ธันวาคมพบกับโชคโชคมงคลชมลิเกคณะผาภูมิขวัญใจมาลัยนาค 13 ธันวาคมชมแนนซี่ท็อปไลน์และวงวาเลนไทน์ 14 ธันวาคมชมออสโฟเอส 15 ธันวาคมพบกับเจนไทยรถแห่ 16 ธันวาคมชมจอยไม้ทองคำทุกคืนชมลิเกคณะคุณปองสิทธิ์คุณปอและภาพยนตร์กลางแปลงระบบดิจิตอลตามสบายภาพยนตร์ตลอดงานชมฟรีไม่เก็บค่าผ่านประตูจองร้านค้าคุณอ้วน PR88 โทร 083 8686 083 สนับสนุนโดยพันธุรัตน์คอมโบ